สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม EP ที่ 492 นะครับ EP ที่ 492 นะครับ มีพระเก่าๆพระสวยๆมานำเสนอ 28 รายการนะครับ รายการที่ 1 นะครับ ถึงรายการที่ 21 รายการละ 200 บาทนะครับ รายการที่ 22 ถึงรายการที่ 28 เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ 300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0946126168 Line ID ใช้เบอร์ 0864170235 นะครับ ถูกใจสนใจพระองค์ไหนนะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มครับ มาเริ่มมาที่รายการที่ 1 นะครับ รายการที่ 1 นะครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ ใต้ฐานตัวทอนะครับพี่ เนื้อโลหะเก่าๆเลยนะครับ หลังหนังสือนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 2 นะครับ สมเด็จเก่านะครับ พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับพี่ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ด้านหลังปั๊มหมึกตายางนะครับ เนื้อขาวนวลนะครับ ต่อไปรายการที่ 3 นะครับ รายการที่ 3 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ ขึ้นสนิมเขียวนะครับ สนิมเขียวทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 4 นะครับ รายการที่ 4 นะครับ เหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ ใต้ฐานมีรอยตะไบนะครับ ต่อไปรายการที่5นะครับ รายการที่5นะครับ เหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ หลังหนังสือนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ต่อไปรายการที่6นะครับ รายการที่6นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ มีคราบสนิมเขียวนะครับพี่ มีเม็ดไข่ปลานะครับ เนื้อพุนๆนะครับ ต่อไปรายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ลงรักนะครับพี่ เนื้อนวลนวลอมเหลืองนะครับ ต่อไปรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับ เหรียญปั๊มหลวงพ่อโสธรนะครับ พิมพ์2หน้านะครับพี่ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับ เก่าขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่มีคราบสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่9นะครับ รายการที่9นะครับ หลวงพ่อทวดนะครับพี่ ข้างเม็ดนะครับ เลี่ยมกรอบเก่าแตกลายงานะครับพี่ หลวงพ่อทวดวัดห้วยมงคลนะครับ เลี่ยมกรอบเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่10นะครับ รายการที่10นะครับ พระปิดตาหล่อโบราณนะครับ ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ มีรอยจานยันอักขระทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับพี่ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ เนื้อแวววาวเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 11 นะครับ รายการที่ 11 นะครับ สมเด็จเก่านะครับ เนื้อหาเก่าๆเนื้อเป็นขุยๆเลยนะครับพี่ เนื้ออมเหลืองหน่อยๆนะครับ ต่อไปรายการที่ 12 นะครับ รายการที่ 12 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ มีคราบสนิมเขียวนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆกับดำนะครับพี่ เนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 13 นะครับ รายการที่ 13 นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้ออมเหลืองนะครับพี่ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อปิๆแยะๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 14 นะครับ รายการที่ 14 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ ขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่ เนื้อมันๆเลยนะครับ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆนะครับ ต่อไปรายการที่ 15 นะครับ รายการที่ 15 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเก่านะครับพี่ มีคราบเบ้านะครับ เนื้อพุนๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 16 นะครับ รายการที่ 16 นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อนวลๆเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อออกเนื้อนาคนะครับพี่ เนื้อมันๆแวววาวเลยนะครับ ต่อไปรายการที่18นะครับ รายการที่18นะครับ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับพี่ เนื้อมันๆเก่าๆเลยนะครับ หลังแบบนะครับ เลี่ยมกรอบเก่ามาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่19นะครับ รายการที่19นะครับ สมเด็จเก่านะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ เนื้อเก่าๆมีรอยกระเทาะนะครับพี่ เนื้ออมเหลืองนะครับ ต่อไปรายการที่20นะครับ รายการที่20นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเก่าสภาพใช้นะครับพี่ เก่าขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่21นะครับ รายการที่21นะครับ สมเด็จเก่านะครับพี่ เนื้อแตกลายงานนะครับ มีรอยกระเทาะนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะครับรายการละ300 บาทนะครับ รายการที่22นะครับ เหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับพี่ เนื้อเปียกทองคำนะครับ ด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะครับ สวยๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 23 นะครับ รายการที่ 23 นะครับ เหรียญหลวงพ่ออีนะครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ หลังยันนะครับพี่ ปี 2473 นะครับ เหรียญเก่าๆเลยนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 24 นะครับ รายการที่ 24 นะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ เนื้อพุนๆนะครับ เก่าสวยนะครับพี่เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ 25 นะครับ รายการที่ 25 นะครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ เนื้อโลหะนะครับ พระอาจารย์น้องปลุกเสกนะครับพี่ จังหวัดปัตตานีนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 26 นะครับ รายการที่ 26 นะครับ เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ หลังยันนะครับพี่ สวยคมนะครับ ต่อไปรายการที่ 27 นะครับ รายการที่ 27 นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ มีมวลสารนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ด้านหลังปั๊มหมึกตายางนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ 28 นะครับ รายการสุดท้ายนะครับ เหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อโลหะเก่าสภาพใช้นะครับพี่ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณสามสีนะครับ ด้านหลังรูปหัวใจนะครับ ก็ครบทั้ง 28 รายการแล้วนะครับ ดูแลชอบหรือถูกใจไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ